ฝันเห็นหมอผีอิสลาม หรือหมอแขกอิสลาม ฝันนี้เป็นความฝันที่ค่อนข้างจะมีความหมายลึกซึ้ง เพราะเกี่ยวพันกับเรื่องลี้ลับความเชื่อ เรื่องที่มองไม่เห็น ฝันเห็นหมอผีอิสลามสะท้อนถึง ช่วงนี้คุณจะมีความสนใจเกี่ยวกับพลังจิต พลังเหนือธรรมชาติ การใช้ไสยศาสตร์มนต์ดำ คุณจะรู้สึกว่าช่วงนี้กำลังมีปัญหาบางอย่างที่เกินกำลัง มีบางอย่างที่ท่านรู้สึกว่าควบคุมไม่ได้ ฝันเห็นหมอผีอิสลามเป็นสัญญาณเตือนให้ระมัดระวังคนเจ้าเล่ห์ที่อาจจะเข้ามาเอาเปรียบ หรือใช้อำนาจใช้ความรู้เพื่อเอารัดเอาเปรียบคุณ หากในความฝันหมอผีอิสลามดูเป็นเพื่อนดูเป็นมิตร คุณอาจจะได้รับความช่วยเหลือ หรือได้รับคำแนะนำดีๆ จากคนที่มีความรู้ หากในความฝันหมอผีอิสลามทำให้คุณไม่สบายใจ ทำให้คุณรู้สึกกลัว อาจจะสะท้อนถึงปัญหาที่ซ่อนอยู่ในใจลึกๆ ตอนนี้ศัตรูกำลังวางแผนบางอย่าง อาจจะมีคนเข้ามาติดต่อคุณ เพื่อชวนคุณทำธุรกิจ ชวนคุณลงทุน คุณไม่จำเป็นต้องเข้าใจทั้งหมด แต่ให้ระวังถูกหลอก มีเกณฑ์จะเสียเงินไปกับมิจฉาชีพ เสียเงินไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่องเพราะเชื่อ อาจจะถูกหลอก ในด้านความรักเนี่ยหมายถึงมีความไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกัน รู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยไม่จริงใจถูกหลอก ฝันนี้สะท้อนว่าไม่ควรเล่นหวย ช่วงนี้ควรทำบุญให้กับท่านเจ้ากรรมนายเวร ฝันเห็นหมอผีอิสลามอาจจะมีพลังงานด้านลบ พลังงานไม่ดี พลังงานของภูตผีปีศาจติดตาม ควรทำบุญ กรวดน้ำแผ่เมตตา ก่อนนอนควรจะสวดชินบัญชรสัก10 จบ พาฝันแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นการเตือนภัยเกี่ยวกับลางร้าย
What kind of insight? When you feel the cards are proper, tap on the deck to place each card.
เดี๋ยวจะลองเปิดไพ่ดูนะคะ ตอนนี้มี คน3คน ตอนนี้มีคน3คน กำลังวางแผนต่อต้านคุณอยู่อย่างลับๆ มีผัวเมียคู่หนึ่ง ผัวเมียคู่เนี้ย เป็นคนมีคดีความ อีกคนนึงอ่ะเป็นขี้เมา ผัวติดเหล้าเมียติดหนี้ ผัวติดหนี้เมียมีคดี มีผัวเมียคู่หนึ่งที่กำลังเดือดร้อน เกี่ยวกับเรื่องหนี้สิน และคดีความ ต้องการจะยืมเงินของคุณ ช่วงนี้ให้คุณน่ะเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่กับบ้านทำงาน ท่านจะได้เงินเยอะ ตอนนี้มีคนคิดร้ายคุณอยู่3คน เลขนำโชค 6 3 6 3 3 6 ขอให้ท่านโชคดีค่ะ